สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ Canon เอ็ม พี สองแปดเจ็ด นะครับผมเป็นเครื่องปริ้นที่ติดตั้งแท้งเองมาจากข้างนอกนะครับผมตรงนี้ลูกค้าแจ้งมานะครับบอกว่าเครื่องปริ้นใช้งานไม่ได้หัวพิมพ์ไม่ออกนะครับผมก่อนที่เราจะทำอะไรกับเครื่องนะครับเราต้องเปิดเครื่องแล้วก็เช็คดูทุกครั้งนะครับผมก่อนอื่นวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเรานะครับตอนนี้ยอดติดตามก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่า sub นะครับผมยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะครับผมที่เข้ามาสนับสนุนช่องของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกดแชร์กดติดตามนะครับกด subscribe ให้เรานะครับผมนะฮะก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะครับผมวันนี้เราก็อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวเครื่องนะครับ ว่ามีปัญหายังไงนะครับผมก่อนที่เราจะทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องเราก็เปิดเครื่องก่อนนะครับ เช็คดูนะครับ ว่าเครื่องมันมีอาการ error อะไรไหมนะครับผมเครื่องปริ้นนะครับเปิดเครื่องขึ้นมาพร้อมใช้งานเครื่องจะขึ้นเลขหนึ่งปกตินะครับผมก่อนที่เราจะปริ้นนะครับผมเราก็เปิดจุกเล็กทุกครั้งนะครับ เปิดจุกเล็กทุกครั้งนะครับผม ไม่งั้นนมมันจะปริ้นไม่ออกนะครับผม เพื่อให้มีอากาศนะครับผม เปิดจุกเล็กขึ้นนะครับ จากนั้นผมจะยกฝาเครื่องขึ้นนะครับผม นะตรงนี้มันจะมีเซ็นเซอร์นะครับผม ปกตินะครับเรามันจะไม่มีทิชชู่ปิดลงไปนะเพื่อนๆมันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผมแต่ถ้าเราอยากจะเช็คเครื่องเวลาเรา ทำงานนะครับถ้าเราไม่ปิดเซ็นเซอร์ตลับจะขยับมาอยู่ตรงกลางนะครับแต่ถ้าเราปิดเซ็นเซอร์ไว้นะครับผมตลับก็จะพร้อมใช้งานเครื่องก็จะพร้อมใช้งานนะครับผมในลักษณะนี้นะครับผม ผมจะใส่กระดาษเข้าไปก่อนนะครับผม จากนั้นผมจะสั่ง test หัวพิมพ์ออกมาดูก่อนนะครับว่าหัวพิมพ์มันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับโดยการกดรูปเครื่องมือนะครับผมให้เลขหนึ่งเป็นรูปตัว A นะครับแบบนี้นะครับผมจากนั้นกดปุ่มถ่ายเอกสารสีดำนะครับผม นะครับ เครื่องก็จะทำการ test นะครับหรือปริ้นหัวพิมพ์ออกมาดูนะครับว่าหัวพิมพ์มันติดขัดตรงไหนไหมหรือหัวพิมพ์มันตันหรือเปล่านะครับผมหรือมันปริ้นสีออกมาหรือเปล่านะครับผม นี่ก็รอเครื่องทำงานอยู่นะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวเครื่องจะปริ้น test ออกมาให้เราดูนะครับผม ตอนนี้เครื่องก็ปริ้น test ออกมาแล้วนะครับผม เครื่องปริ้นออกมานะครับผมดูจากลักษณะนะครับของสีนะครับผม สีผิดเพี้ยนไปหมดเลยนะครับหัวพิมพ์ไม่ออกด้วยนะครับผม นะจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะลองปิดเครื่องก่อนนะครับแล้วจะเอาหัวพิมพ์ออกมาเช็คนะครับผม พอเครื่องดับแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอให้เครื่องดับก่อนนะครับ พอเครื่องดับแล้วนะครับผมให้เราขยับตลับออกมานะครับผมแต่มันจะมีเดือยขาวๆอยู่นะครับตรงนี้นะครับผมเดือยนี้นะ นี่ครับเราใช้ไขควงนะครับดันเข้าไปนะครับผมแล้วก็ขยับตลับออกมาแบบนี้นะครับผม นะจากนั้นเราก็จะถอดตลับขึ้นมาโดยการบีบแล้วก็ยกขึ้นนะครับผมก็ถอดตลับออกมานะครับแบบนี้นะครับผม ดูจากลักษณะหัวนะครับการใช้งานค่อนข้างที่ใช้งานมานานแล้วนะครับผมเห็นไหมหัวมันรู้สึกนะฮะไม่ค่อยดีแล้วนะครับผมแล้วก็ น้ำหมึกนะครับเราก็มาซับดูนะครับ ถ้าเราซับดูมองด้วยตาเปล่านะครับผมเห็นไหมมันออกแค่สองสีนะครับก็คืออ่าสีแดงกับสีน้ำเงินอ่าสีแดงกับสีเหลืองนะครับผม นะครับส่วนสีดำก็ออกมาแบบขาดๆนะครับผมขั้นตอนนี้นะครับผมถ้าเป็นเพื่อนของเพื่อนๆเองนะครับผมไม่มีน้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับเราก็ใช้น้ำน้ำอุ่นแช่นะแต่ตรงนี้ผมจะใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับเทใส่ภาชนะใส่ถ้วยใส่อะไรก็ได้นะครับผม นิดนึงนะฮะ นี่ผมจะแช่ทิ้งไว้นะครับ เพื่อให้มันละลายสิ่งสกปรกนะครับผมอันนี้ผมใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับเทไปนิดนึงนะฮะเทไปไม่ต้องเยอะมากนะครับผมเทไปนิดนึงนะฮะ แล้วผมก็จะเอาตลับนะครับแช่ลงไปนะครับผมทิ้งไว้สักประมาณอ่าสามสิบนาทีนะครับผมยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะครับผมแล้วเราจะมาใช้สลิงนะครับในการไล่น้ำหมึกอีกรอบนึงนะครับผม นี่นะผมจะแช่ทิ้งไว้แบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ผมจะแช่ทิ้งไว้สักสามสิบนาทีนะครับผมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเดี๋ยวเราอ่าหลังจากที่เราแช่แล้วเราก็จะใช้ตัวสลิงนะครับตัวดูดหมึกนะครับมาไล่น้ำหมึกอีกรอบหนึ่งคือตัวนี้นะครับผม อันนี้ก็แช่ทิ้งไว้ก่อนนะครับผม ครับผมหลังจากที่เราแช่หัวพิมพ์ทิ้งไว้นะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมเราก็จะเอาหัวพิมพ์ออกมานะครับผม เอาทิชชู่รองไว้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะซับนะครับเช็คทำความสะอาดดูนะครับผม เช็ดใต้หัวพิมพ์แล้วก็ซับดูนะครับผม แต่พอเราซับนะครับน้ำหมึกมันเริ่มออกมาแล้วเห็นไหมครับผมสีน้ำเงินสีแดงสีเหลืองนะครับผม แล้วก็สีดำนะครับผม พอมันออกมาในลักษณะนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัวสลิงนะครับตัวดูดหมึกนะครับผมดูดนะครับผมประกบเข้าไปแล้วดูดนะครับผม สังเกตนะครับหมึกจะวิ่งมาตามสายนะครับเห็นไหมครับผม แต่รู้สึกว่าสีเหลืองนะครับผมสีเหลืองจะมีปัญหานะฮะวิ่งช้านะครับผม แต่เราดูดดูก่อนนะครับให้มันเข้ามาในตลับทุกสีนะครับผม สังเกตหมึกที่ออกมานะครับที่เข้ามาในสลิงนะครับผม อันนี้น่าจะเกิดจากสาเหตุที่ลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้งานนานนะครับผมพอลูกค้าทิ้งไว้นานนะครับเครื่องมันก็จะมีปัญหานะครับผมอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าหัวพิมพ์นะครับมันข้างในมันเป็นฟองน้ำนะครับถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยหัวพิมพ์มันก็มีโอกาสตันแล้วก็มีโอกาสเสียได้นะครับผม นะเราก็ซับดูนะครับ ส่วนสีดำเราก็ทำเหมือนกันนะครับผมประกบแล้วก็ดูดนะครับผม สังเกตหมึกมันวิ่งมาตามสายนะครับเห็นไหม ถ้าเราทำขั้นตอนนี้มันยังไม่ออกก็ต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับผมหัวพิมพ์ก็อาจจะมีปัญหาคือหัวพิมพ์เสียนะครับผม ดูดให้น้ำหมึกเข้ามาในตลับให้เยอะนะครับผม พอน้ำหมึกมันมีในตลับแล้วก็จะลอง print test ดูนะครับผม นี่นะครับ คือถ้าเราซับแล้วมันออกมาเต็มแบบนี้นะครับผมที่เหลือก็ขึ้นอยู่ที่ว่าถ้าปริ้นเนี่ยมันจะออกมาเต็มหรือเปล่านะครับผมเนี่ยฮะสีเหลืองสีน้ำเงินออกมาแล้วนะครับผมหัวพิมพ์ตรงนี้ก็ทำความสะอาดนะครับผม เอาทิชชู่เช็ดทำความสะอาดนะครับหลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัส โดยตรงนะครับผมเพราะว่าอาจจะทำให้ค่าตลับหมึกมันเพี้ยนนะครับผมจากนั้นเราก็เอาตลับใส่เข้าคืนนะครับผม ก่อนถอดเราก็ดูด้วยนะครับว่าตลับเรามันอยู่ในลักษณะไหนนะครับอาจจะถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับเวลาเราถอดนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวใส่กลับจะไม่เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าบางที่ต่อแทงก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม นะครับ แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องดูก่อนนะครับผมว่าเครื่องมันจะ error อะไรหรือเปล่านะครับผม รอให้เครื่องขึ้นเลขหนึ่งนะครับปกติแบบนี้นะครับผม นะครับอันนี้คือเครื่องปกติถ้าใส่เข้าไปแล้วมันมี error ไฟ alarm ขึ้นตรงนี้นะครับผมเราก็อาจจะเช็ดหน้าทำความสะอาดตลับใหม่นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์ดูก่อนนะครับโดยกดปุ่มรูปเครื่องมือตรงนี้นะครับให้เลขหนึ่งเป็นรูปตัว Y นะครับผมดูนะครับผม นี่นะครับพอเป็นรูปตัว Y แล้วนะครับเรามากดปุ่มถ่ายถ่ายเอกสารสีปุ่มนี้นะครับผมแบบนี้นะครับผม เครื่องจะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับอาจจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับผม เดี๋ยวพอเครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา print test ไปพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่านะครับผมจากที่หัวพิมพ์เป็นแบบนี้นะครับมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับผม ครับผมหลังจากที่เครื่องนะครับล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ print test ดูนะครับผมโดยการกดปุ่มรูปเครื่องมือเหมือนเดิมนะครับให้เป็นรูปตัว A นะครับผมจากนั้นเราจะกดปุ่มถ่ายเอกสารสีดำนะครับผมเครื่องก็จะทำการ print test ออกมานะครับผมตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าขอแค่มันพอใช้งานได้ก่อนนะครับช่วงนี้เด็กนักเรียนนะครับเรียนออนไลน์นะครับลูกค้าไม่ได้ซีเรียสมากนักแค่ปริ้นใบงานให้มันพออ่านได้ก็พอนะครับเพราะว่าเครื่องอ่ะมันไม่ได้ใช้งานนานค่อนข้างที่จะ หกเจ็ด เดือนนะครับผมหัวพิมพ์ก็มีโอกาสที่จะเสียได้นะครับผม เดี๋ยวนี้ก็จะ print test ออกมาดูนะครับว่าสีนะครับมันใช้ได้หรือเปล่านะครับจากที่มันเนี่ยลักษณะคือ เส้นก็ขาดนะครับสีต่างๆก็มีปัญหานะครับผม เดี๋ยวเรามา test ดูแล้วกันว่ามันจะ โอเคขึ้นไหมนะครับผม ครับผมดูจากลักษณะแล้วนะครับผมหัวพิมพ์ผมมองว่ามันโอเคขึ้นนะครับเห็นไหมครับ สีก็มองเห็นแล้วนะครับสีดำก็ออกมาดำนี่ต้องบอกว่าใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะแต่สีอย่างที่ผมบอกครับสีมันหัวพิมพ์มันนานแล้วนะครับผม นะฮะแต่ถ้าปริ้นออกมาเนี่ยผมมองว่ามันพอดูได้นะครับลูกค้าก็พอใจนะครับในส่วนนี้เนาะก็แจ้งลูกค้าไปนะครับว่าลูกค้าโอเคไหมนะครับผมเพราะว่าตรงนี้ผมคิดว่าลูกค้าน่าจะโอเคนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับหนึ่งลูกค้าจะไม่ต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับแล้วอย่างราคานะครับการในการซ่อมอย่างนี้นะครับมันก็แค่สามร้อยบาทเองนะครับผมผมมองว่าลูกค้าก็ ไม่น่าจะมีปัญหาในส่วนนี้ต้องแจ้งลูกค้าก่อนแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอาจจะต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์สีนะครับผมตลับสีเนาะแต่ดำเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะดำเนี่ยใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมดำไม่มีปัญหาเลยนะครับผม นะครับปริ้นออกมาเนี่ยผมมองว่าปริ้นออกมาเนี่ยใช้ได้เลยนะครับผมแต่ที่ตัวหนังสือมันซ้อนนะครับผมสาย encoder น่าจะสกปรกนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำความสะอาดสาย encoder ดูนะครับผมคือสายควบคุมการพิมพ์นะครับผม สายใสๆเนี่ยครับมันอาจจะสกปรกนะครับผม เนี่ยสายเนี่ยฮะนี่เห็นไหมฮะมันสกปรกเห็นไหมครับมันทำให้ตัวหนังสือซ้อนนะฮะเมื่อกี้เราปริ้นออกมาเนี่ยภาพมันซ้อนนะครับตัวหนังสือมันซ้อนเห็นไหมฮะ เนี่ยตัวหนังสือมันซ้อนเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะครับเวลาเช็ดนะฮะไม่ต้องใช้น้ำยาเช็ดนะครับผมเดี๋ยวฟิล์มมันจะลอกนะครับให้เราใช้น้ำเปล่านะครับผม น้ำเปล่าใส่ทิชชู่หมาดๆนะครับผมอันนี้ผมใช้ทิชชู่นะครับผมแล้วก็น้ำเปล่านะครับ อย่าไปใช้พวกน้ำยาหรือหรืออ่า อ่าน้ำอย่างอื่นนะครับผมพวกน้ำยาเช็ดกระจกพวกนี้ก็ไม่อย่าเอาไปใช้ไม่งั้นฟิล์มมันจะลอกนะครับผมใช้น้ำเปล่านะฮะ เวลาเช็ดนะครับผมเช็ดไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับถ้าเราจะเช็ดไปฝั่งนี้เราจับสายไว้ฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ประกบลงไปนะครับแล้วก็ลูดไปเลยนะครับผม ระวังสายมันหลุดนะครับที่เราจับไว้เพื่อไม่ให้สายมันหลุดนะครับเราก็เช็ดไปให้สุดนะครับ เห็นไหมฮะ มันมีคราบสกปรกนะครับแล้วเราจะเช็ดมาฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็จับสายไว้ฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็จับ นะครับแล้วก็ลูดมาเลยนะครับผมลูดไปยาวเลยนะครับผม นี่นะฮะ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะลองปริ้นดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าอ่าหลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วไอ้พวกเนี่ยครับตัวสื่อซ้อนๆเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับผม เราใส่กระดาษไปก่อนนะหนึ่งแผ่น เดี๋ยวเรามาปริ้นดูไปพร้อมกันนะครับว่า หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วนะครับผมตัวหนังสือมันจะยังซ้อนอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันจะดีขึ้นยังไงนะครับผม เครื่องปริ้นมันไม่มีอะไรมากนะครับก่อนที่เราจะ ทำอะไรกับเครื่องก็ช่างอ่ะเราต้อง test test ดูก่อนทุกครั้งนะครับก่อนที่เราจะแกะหรือจะ ทำอุปกรณ์ต่างๆหรือจะรื้อเครื่องนะครับผมเพราะว่าเครื่องนะฮะจะได้ไม่มีปัญหานะ ในเรื่องของอาการเครื่อง error นะครับผม ในส่วนตรงนี้ผมคิดว่าลูกค้าน่าจะโอเคนะครับผมเพราะค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับทางร้านคิดแค่สามร้อยบาทนะครับผมไม่ไม่ไม่ได้สูงมากนะครับผม นะครับตัวหนังสือนะครับออกมานะฮะเห็นไหมครับโอเคเลยเห็นไหมฮะไม่ซ้อนแล้วนะครับเมื่อกี้มันซ้อนเห็นไหมครับ ตัวหนังสือมันซ้อน เมื่อกี้ฮะมันซ้อนนะฮะอันนี้เราพอเราทำความสะอาดแล้วนะครับ มันหายไปนะครับผม อันนี้เนาะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็ขอบคุณยอดติดตามยอด subscribe ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามช่องของเราเนาะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับผมสวัสดีครับ